Maayisme in campground ไม่ใช่สิ in ข้างถนน
All the messages I sent with no reply. It's like that. You're just gonna walk into my room. I hate how you assume. I'll take the pleasure in
ค่ะตอนนี้เป็นเช้าวันที่สองนะคะ มีนายังไม่ตื่นเหรอ
ตื่นแล้วมันอยู่ในแคมป์มันน่าจะ
เปลี่ยนเสื้อผ้า
เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่มั้ง
เรากำลังจะทำกับข้าวกันนะคะ
ไปขนมปังไปเอาให้หน่อย
เหรอเรื่องของข้าวเหรอ
ก็อยู่นี่ไง
เออ นี่
ไหน
เฮ้ย เอาน้ำก่อน เหนื่อยอ่ะ มันเมื่อคืนนี้นอนแบบนอนคืนมันก็หนาวนะ แล้วนอนกลางของกลางคืนมันก็ร้อน โอ้ยวันนี้มาหาของใน ตู้
You're just gonna walk.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn, no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Uh, some can't stay sober, look.
There yesterday?
Yeah, it's like
How was it?
it was thrilling. I couldn't sleep because I was so excited.
How big? Really? Bigger than you?
Bigger than that.
Are you gonna party there? <laughs> Oh, look! That's all. <laughs> โอ้ดูสภาพก่อน เสื้อก็เลอะกางเกงตัวเก่งก็เลอะเลอะไปหมดเลย หัวใจอย่างเดียวที่ยังไม่เลอะไม่เทอะ
โอ๊ย
แต่ต้อง
จะอ้วก
แต่กล้องทำไมถึงต้องมีแบบ ออกความคิดเห็นอะฮะ
ไม่ไหวอ่ะ
แล้วก็เดินสวยๆกันไป Go straight ว้าว
Cause I know you're on the run. I'll take the pleasure and the pain. Your secrets to my
ไปเล่นน้ำแต่ว่าคือ
อยากคุยด้วยอ่ะ
มาอยู่อยู่กล้องหน้าไปคุยกล้องหน้านู่น
คุยห้องหน้าเหรอ
มาอยู่ใกล้ข้างนี้ก็ยังจะมีสตาร์บัคอีกนะ เพราะว่าอยู่ใกล้เท้า
ไฮ
อาการเป็นยังไง
เพิ่งรู้สึกตื่นจริงๆค่ะ
หมวกมึงอยู่ในวิดีโอกูไม่ได้หรอก มันหยาบคายวิดีโอกูมันเป็นวิดีโอแบบ
โอ้โหย
educational อยากจะพาไปเดินดู Quest Outfit เพราะว่าชอบมาก อภินันทนาการโดยกูซื้อให้ทั้งชุด <laughs> กางเกงเหลืองนี้ A colorful boy with a fantastic view <gasps> มันสวยขนาดนี้ฮะ วิวเหรอ เปล่า คนถ่าย โอ้ยนี่ก็บังวิวกันไปหมดเลยนี่พวกนี้นี่ มันสวยมากเลย นี่เป็นติดไฟกับจอนที่เรากำลังจะถ่ายรูปกัน มันจะต้องได้วิวสวยๆอย่างนี้นะทุกคน สวยๆ เพราะว่ามีนามมาลิสที่จะชอบแต่งตัวยุ่ยเยี่ยวโอ้โห ชุด Hello Kitty
ไม่มันแค่นี้
ดูดิอ่ะดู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 เบื้องหลัง
เนี่ยมีคนเหี้ยอย่างเงี้ย คุยสวยมากเลยอ่ะถอดรองเท้า
แล้วแบบ ส่วนทางนี้ก็กินกันตาเหลือกเลย <laughs> I don't know you got hungry we would cook first. <laughs>
อาการเป็นยังไง ได้เวลาลงแล้วเนี่ย
ทำใจอยู่
มันทำใจนานกว่าเพื่อนคนอื่นเขาไม่ทำใจเลยเขาไปหมดแล้วเฮีย
ไอ้เรื่องน้ำมันเย็นอ่ะ
น้ำเย็นจริง เย็นไหมคะ น้ำมันเย็นไหมคะ
ขึ้นมาข้างบนเนี่ยเย็นกว่าอยู่ข้างล่าง
เย็นหนาว
I guess you're back. Are you gonna tell me where you went? All the messages I sent with no reply.
เจนจะจมน้ำแล้วเหรอ ผัดกะเพราค่ะ กะเพรสเด็ด ยังไม่ มันยังไม่สุกนะเจน เจนใจเย็นก่อน อันนี้เป็นแบบเผ็ด แต่ก็ดูท่าแล้วไม่เผ็ดหรอก
It's burnt on that side, but it's not cooked. It's burnt, not cooked.
อืม
<laughs> So flip it. You gotta lower down the heat. So hopefully now it's
นี่คือกะเพราอีกเจ้าหนึ่งแบบไม่เผ็ด แล้วก็แบบหมูยังไม่สุกแต่ว่าใส่ใบกะเพราเลยเพราะว่าชอบเปื่อยๆ เนี่ยชอบเปื่อย
ก็เปื่อยเปื่อยเข้าใจไหม กินแบบนี้เลยก็กินเข้าไปเลยสิ
ๆอืม ก็กินไปเลยสิ อันนี้ก็กินอยู่แล้วในเฝออะ
ไม่กินไงไม่กินเปื่อยๆอ๋อเฝอก็ไม่ใส่
เพราะว่ามันคือ มันไม่ใช่ใบกะเพรา มันคือใบโหระพา
ก็คือโหกะเพราทีนี้ก็ไม่มีปัญญาจะปลูก เยี่ยมวะ
อะไรนะ
เสร็จแล้ว มึงข้างในยังไม่สุกนะบางทีอ่ะ มาได้
ได้เหรอ มันต้องขนาดนั้นแหละ
แต่ว่ารูปทรงไม่สวย เพราะว่ากระทะมันเอียง
เออ นะ โทษกระทะทำไม
เอาก็มันเอียงเลย
ได้ได้ทีละสี่ลูกเลยนะ จริงๆได้ห้าลูกเลยนะ
โอ้จะตัดยังไหม อืม ช้อน
โหมันสัตว์มันมากๆ
กูซับหน่อยดีกว่ากูกลัว
เออเออซับหน่อย
มึงเอาจริงซับไข่ดาวก็ได้นะ
ไม่ได้เพราะว่าไข่ดาวมัน เดี๋ยวมันก็จะแห้งไปเอง มันดีเหลือเกิน เราจะอยู่กันอย่างสงบสงบ แล้วก็มาเจอความวุ่นวายอยู่ตรงนี้ใกล้ๆ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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 โดราเอมอน ไม่ยุ่งกับกู กูสร้างคอนเทนต์อยู่มึงนี่ ตายแล้วหนึ่ง นี่ก็ตายสองศพสอง ศพสามคือฉันเองกำลังจะตาย ส่วนทางนู้นก็ คุยกันต่อไป ลาก่อย ตอนนี้คือวันที่สองนะคะ วันที่สองของการแคมปิ้ง เราก็จะลากันไปด้วยคลิปนี้ เป็น girl camp
มึงเอาลงอีกทีดิ
One two three ฮึบ เจน เล่นเกมอีกแล้ว
It's a plot holes, but it's okay. <laughs> don't, don't worry about it, guys. <laughs> Somehow it happened.
Will? Why not? That's a good choice though.
Yeah. She went for uh, <laughs> Off of nothing. Oh, okay.
กลางคืนเราก็จะมืดๆประมาณนี้เราก็จะมี campsite อื่น เต็มทุกแคมป์ Thank you. Bye. เราไปซื้อไม้มาเราก็จะเดินกลับไปที่ เต็นท์เรา ก็จะมืดจัดๆ Morning, last day of the camp. We're about to leave. I guess I'm saying bye here. Bye guys. So don't forget to subscribe and <laughs> comment on me. ปากแตกมาก